โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะนะใครว่าไม่กล้าเล่นเกมมันหลอนนะฮะ เริ่ม โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ กูจะไม่หลอนคนเดียวครับ กูจะมาหลอนนั่งหลอนกับ INfIny นะฮะ <laughs> โอเคเพ่ นะใครว่าผมป๊อตครับไม่กล้าเล่นเกมหลอนโถเอ้ย คิดใหม่ได้แล้วนะฮะ
นะครับ ไม่ให้ทำไมวัดเป็นแววไวเฮาทำไมครับสวัสดีครับผมอินฟิน นี่
ฟิน
ผมมาเป็นดีเจให้คุณแบงค์ครับ
อะไรเนี่ย story mode มี2โหมด story mode เนี่ย
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉั
เยี่ยมโหยอะไรวะ
น
Light the City Become E เฮ้ยมีเป็นเนื้อเรื่องเว้ยเฮ้ย
แล้วครับ
อะไรเนี่ยแล้วกูอยู่ในห้องนอนโง่ๆเลยเนี่ย
นะครับ
Evil Dead
เฮียกูรู้แล้วทำไมคอมกูช้ากูเปิด L ค้างไว้ว่ะ
เดี๋ยว ความละ ความป๊อตของกูยังอยู่คงเดิมครับ ปิดเสียง
กำ
ปิดเสียงกู
อย่างนี้ เดี๋ยวเปิดเพลงนี้มันต้องเล่าอารมณ์ด้วยเพลงนี้ครับ ไปสิวะโอเค
มึงเห็นปะ อะไรเนี่ยคลิกเมาส์my
เห็น
o แล้วกูจะเปิดไฟฉายไงวะ กูออกได้ไหมเนี่ยกด exit เอาเกม ความแม่ง หลอนหลอนหลอน
เพลงนี้แหละครับมันบอกการเล่นเกม Slender Tubby Slender Man อะไรของแม่งเนี่ย
หลอนหลอนหลอน สเลนดิชาบี ออกไปแล้ว ยังไง ยังไงยังไงอะ อ๋อคลิกขวาเปิดปิดไฟฉาย อะไรเนี่ยทำไม frame rate กูลื่นที่19วะ
จะไปรู้คุณเหรอครับ
ให้กูไปทางไหนอะ อะไรทางไหนดี ขวาร้ายซ้ายนรก
ฮะ
ขวาร้ายซ้ายนรกไปทางซ้ายก็ได้
คุณเคยฟังเพลงนี้ไหมครับเพลงเนี้ยครับมันเหมาะกับการเล่นเกมเกมคนที่คุณเล่นอยู่ครับ
อะไรวะ
แสงสุดท้ายครับ
มันต้องมีพึ่งแสงจากไฟฉาย มาแล้ว
กรรม
มาแล้ว อะไรวะ เมื่อกี้อะไร อะไร
อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้เจนสัมผัสได้ค่ะทุย
ดึงดึงดึงนี่ พี่ตูดไลท์อินคัม
ทำอะไร
เอาทำไมกูกลับมาอยู่ที่นี่วะ ทำไมกูกลับมาอยู่ที่นี่อ่ะ กูไม่ไปทางซ้ายแล้วกูไปทางขวาก็ได้วะ
ก็ไปทางขวาก็ขวาขวาร้ายซ้ายนรกไงครับคุณไปทางซ้ายก่อนนี่
ขวาไหลไปแล้วกูเจอเลย
เลิกเป็นเพื่อนที่หนึ่งใจ ครับ
กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหวัง
กูว่าของมึงเป็นเต็มไปด้วยต้นไม้มากกว่านะ
ดุจแรงกุม
กูว่ามึงจะโดน slender ตุ๋ยดูดแน่นอนครับ
อย่าอะไรเนี่ย I don't feel like กูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะกูต้องกลับที่บ้านอะ มึงจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยเหรอครับ อะไรเนี่ยฮะ
เฮียกดผิดว่ะ
Before
กรรม
my daily trap with something is going on นะฮะไม่แปลครับไม่แปลกันเอาเอง
เอา
<laughs> เซฟอะไรเนี่ยกระดาษแผ่นแรก I say sideways
แบงค์กูเมียจะบอกว่ะ
อะไรวะ
กูมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรเปิดเพลงเอาก็ได้
ได้ครับผม
เดี๋ยวแป๊บ กูมันปรับเป็น Windows Mode ได้ไหมเนี่ย Game Setup ชิบหาย Windows Mode ไม่ได้ด้วย
หลงทางเลยครับคุณผู้ชม
กู share screen เพื่ออะไรวะ เดี๋ยวขวาร้ายสนรกไปทางซ้าย เอ้ยทางซ้ายกูเจอกูทางขวา
แบงค์ งั้นต้องเพลงนี้เลยครับคุณจะได้ไม่อยู่คนเดียว ดีดีแต่ not alone ครับ
Not alone
กลัวมันทำให้มึงหลอนขึ้นดังนั้นเราต้องหาอะไรที่มันไม่หลอน
อะไรเนี่ย
อ๋อนี่เลยครับซิงตูดสุดท้าย
กง ซิงเกิลสุดท้าย
เสียตูดครั้งสุดท้ายนะครับ
แต่แล้วเธอก็ไม่มอง <laughs> อย่ามองมันเลย กดชิปเอ้ยวิ่งได้โอ้โห คนพบ อะไรเนี่ยมาขวาตลอดเลยครับเอามีเหนื่อยด้วย
เหนื่อย
แม่โจ้
สตามิน สงสัย stamina จะหมด
มึงจะเปราะบางอ่อนแอเกินไปหรือเปล่าฮะวิ่งแค่นี้เหนื่อย
งั้นมึงลองไปวิ่งเองสิ
อะไรเนี่ย ไม่มีกระดาษให้กูสักแผ่นเลยอะ
ตึ๊ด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 นี่
ตื้อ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  ฮาวายไฟโอ นะ อะไร <laughs>
ขอแล้วครับขอเลยละครับอย่ามายุ่งกับกูเลย ทุกครั้งที่กูเล่นนะกูไม่อยากให้มึงยุ่งกับกูเลย
มาเนเธอละ
คงรู้ใช่ไหมว่ากูเป็นยังไง ไอ้นั่นไม่ใช่แล้ว
เกี่ยวอะไรกับ slender วะ
กูไม่ ต้องการมึงด้วยนะครับ
<laughs> โอ้ยโคตรชอบตอนเนี้ย
คงไม่ดีใช่ไหมให้โดน Slender ทำ
มีเก็บถ่านด้วยครับเก็บถ่าน
มันคงไม่ต้องการหรอกนะฮะอย่างนี้ไปเล่น Facebook รอ
อะไรเนี่ยอย่าเล่น
อะไร
เปิดเพลงกูหน่อย
อุตส่าห์ ได้เปิดเพลงให้
ทำไม frame rate เรื่องที่15ว้ายเจอแล้วเอ้ยไ
แบงค์มึงต้องเพลงนี้เลย
อ้โยงไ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 อ้โยง
วัดใจ
อย่าอย่า
วัดใจกันไปเลย
อย่าอี นิสัยไม่ดีเลยโอ้โหมึงตามหลังกูมาติดติด มึงตามหลังกูมาติดติดอะไรอะไรพี่อะ นักวิ่งระดับโลก อย่าเหนื่อยมึงอย่าเหนื่อย โอ้ยวัดใจวัดใจ อย่าเหนื่อยครับอย่าเหนื่อย มาแล้ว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  นะต้องวิ่งซิกแซก
เหนื่อยใจยิ่งเจออย่างเงี้ย
โอ้โห
นะ
มึงไม่เลิกตามไม่เลิกตามด้วยครับ ไม่เลิกตาม ไอ้โย่งอะไรอะไรเหยาหมิงทำหน้าเหยาหมิงแล้วโทรเฟซอะลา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 
เออโทรเฟซฟังเปิดโทรซองดีกว่า
หายไปยังวะ
โทรเฟซพิมพ์โทรเฟซพิมพ์ไงวะ
TROLL โถ่เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก
L O L
เข้าเข้าโอ้โหล็อกล็อกชิบหาย ทางตัน อะไร ลังควาน
นี่ The Troll Iron
อย่าเหนื่อยโอ้โหนี่ก็ลังควานกูจัง
Metal
ก็ยังไม่ได้เก็บเลยสักแผ่น
อ้าวไหนบอกเก็บแผ่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เก็บเลยสักแผ่น
กาว
มันแดกไม่ได้แผ่นแรก พอเลยครับ
โท
มึงจะโอ้โห มาแล้ว มันใกล้กูเข้ามาเรื่อยๆใกล้กูโอ้โหอย่า
นี่แบงค์รู้แล้วเวลามึงเจอ Slender Man อ่ะมึงต้องร้องเพลงนี้เว้ย
โอ้ยหลอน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  หลอนหลอน พี่ผมกินลูกชิ้น
ไม่ใช่อันอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน ไหนวะนี่
ขออภัย
เจอแล้วครับเพลงนี้มึงต้องเปิดเพลงนี้เวลาเจอ Slender Man
โอ้ ยมันตามมาเรื่อยๆฮะมันไม่ยอมปล่อยเลยฮะจิกกัดไม่ยอมเลิก ทำไงกับมันดีเนี่ยไอโย่ง
Hello Hello เนี่ย
Hello Hello
Hello Hello โอ้ย
โอ้โหมึงไม่ต้องมาสวัสดีกูก็ได้ครับเดี๋ยวกล้องกูพังนะแม่งซ่าแล้วเนี่ย
สา
ของกูจาก LCD เคเบิลดีๆกลายเป็นหนวดกุ้งแล้วเนี่ย เจอมึงทีสัญญาณตกเลย ไหนเลิกตามใช่ไหม โถ่เอ้ยป๊อตนี่หว่าไม่กล้าไม่กล้า โจ ป๊อตป๊อต
อ้าว
ไม่กล้าตามโถ่เอ้ย
เมื่อไหร่จะจบเนี่ยเกี่ยเราแค้นมากี่วันเข้าให้แล้วเนี่ย
จนกว่ากูจะตายหรือไม่ก็กูก็พิชิตด่านนี้ได้เว้ย
โอ้ my god เอยโอ้
แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย
my god ไม่ใช่ my god
เกี่ยวอะไรกับโอ้ my god
มันกวนตีนมากเกินไปหน่อยเลยอยากจะด่า Oh my god
อะไร อย่าบอกนะว่าไฟฉายมีแบตเตอรี่
แบตหมดขึ้นมานี่เดี๋ยวมันก็เหมือน Don't Starve อะ
มันต้องเดินในนี่เปล่าวะ มันต้องเดินหาทางตามต้นไม้เปล่าวะ
มึงต้องเดินวนรอบต้นไม้เว้ยวนซ้ายวนขวาวนซ้ายวนขวา
กูว่ากูเดินวนกลับมาที่เดิมแล้ววะ มาในห้องนี้ ชึบ มึงเฮ้ยอะไรเนี่ยกระดาษ
แต่แล้ว
อะไรได้กุญแจโหได้กุญแจมาแล้ว เก็บกุญแจได้แล้วครับ
มีคนมากมายต้องการที่หยุดทาน
ออก โอเค กูต้องไปไหนเนี่ยได้กุญแจแล้วเฮ้ย เดี๋ยวทำไมอยู่ดีภาพมัน
สัตซา
ซาซาเบลอเบลอ กูรู้ละทำไมมันซาซาเบลอเบลอ
ไม่เจ้าโห หันหลังไปมันก็รู้เองอะนะ
มึงมองเฟอร์ โอ้ยไร้ซึ่งความหลอนครับ เห็นไหมจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกฮะโอ้โห
เหรอจ๊ะ
ไม่ได้น่ากลัวแต่ตอนแรกกรีดลั่น
ไม่ได้น่ากลัวตอนไม่ตอนแรกมันไม่น่ากลัวแต่ตอนหลังมันน่ากลัว
โอ้ยบอกแล้วมันไม่ได้น่ากลัวเลย
I want to jog you
จักวงวง อะไรเนี่ยที่ไหน เข้าได้ไหมเนี่ยเข้าได้แล้ว ลงไปข้างล่างชึบ
ต้องเก็บกี่อันวะเนี่ย
นะโปเกต save แล้ว
ตัดคลิปเลยตัดคลิปเลย
นะฮะ มัน save แล้วตัดคลิปแล้ว bye